แต่เขาบอกว่าทางเดินอ่ะก็ประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรเนาะน่าจะเดินง่ายอยู่นะ
แค่เดินมาตรงนี้ก็เหนื่อยแล้ว เดินทางเข้าเดินเข้ามาก็เหนื่อยแล้ว
แตกโป๊ะ
ไม่ทำแล้ว ไม่ไม่ ไม่ดีไม่ดี
เอาสีอะไรนะสีน้ำเงินอ่ะ
เออ
สีน้ำเงินเนี่ย สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็กำลังอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเชียงใหม่ พอดีเราเห็นที่พักหนึ่งมันน่ารักมากเลยเราก็เลยอยากไปทริปนี้เราไปกันแบบ ปุบปับมากอะแล้วก็ไปกันเร็วมากประมาณสองวันหนึ่งคืนอันนี้เราก็กำลังเช็คอินที่สนามบินอยู่นะ ให้ลุงเป็นคนเช็ค เดี๋ยวพอเราเช็คอินเสร็จก็จะต้องไปโหลดกระเป๋า ไปแล้วน้องเรา แต่เราเช็คอินกันเสร็จแล้วต่อจากนี้เราก็จะเข้าข้างในละแล้วก็ไปหาอะไรกิน flight เราบินเจ็ดโมง boarding ประมาณหก หกโมงห้าห้าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เชียงใหม่ โอเคเรามาถึงสนามบินเชียงใหม่แล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงกว่าเดี๋ยวเรา รับรถใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นไปที่เชียงดาวเลยที่พักเราอยู่ที่เชียงดาวแต่ว่าจุดแรกไปเดี๋ยวเราจะไป ร้านกาแฟก่อนไปซื้อกาแฟกิน ไอเดี๋ยวจะพาทุกคนไปน้ำตกก่อนไปเข้าน้ำตกแล้วก็ไปคาเฟ่ที่หนึ่งก่อนที่จะเข้าที่พักอันนี้ก็รอรับรถวันนี้อากาศดีมาก แต่ว่าลุงเขาหลับมาตลอดทาง ตั้งแต่เครื่องยังไม่ขึ้นเลยก็คือหลับมาแล้วอ่ะเดี๋ยววันจุดแรกเดี๋ยวที่เราไปเราจะไปร้านร้านนี้เราเคยรีวิวไปแล้วแหละเดี๋ยวเราจะไปซื้อกาแฟกินชื่อร้าน พี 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 อ่ะเออ เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูแล้วกันแล้วก็ตอนนี้ก็รอรถมาส่งเดี๋ยวน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละเห็นเขาบอกอีกสิบห้านาที เอาอเมริกาโน่ค่ะ
คั่วอะไรดีคะเข้มกลาง
อ่อนแก้วหนึ่งกลางแก้วหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
อร่อย เดี๋ยวเราไปกันเลยปะ
อืม
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยว
อืม
น้ำตกหมอกฟ้า มาหานะเธอ เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ย ตื่นไม่เต็มตา
ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า
รอแป๊บนึงนะ
อันนี้เราถึงน้ำตกหมอกฟ้าแล้วนะ ก็ จะมีค่าบริการค่าธรรมเนียมก็คือคนละยี่สิบบาท แล้วก็ถ้าเป็น เราขับรถยนต์มาใช่ไหม ก็คันละสามสิบบาท สองคนก็เจ็ดสิบบาท จะมีลานจอดรถให้ตรงนู้นใช่ไหม แล้วก็เราก็จะเดิน ข้ามฝั่งมา น้ำตกมันจะอยู่อีกฝั่งเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูน้ำตก ซึ่งเราอะ มาพร้อมกับแก๊งฝรั่ง แก๊งคนต่างชาติเยอะมากเลย ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง
เขาใส่ชุดมาพร้อมเดินมากเลยนะ
เหรอ
อืม
แต่ว่ามันมันมันมีลานกลางเต็นท์ด้วยนะ แต่เขาบอกว่าทางเดินอ่ะก็ประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรเนาะ น่าจะเดินง่ายอยู่นะ
แค่เดินมาตรงนี้ก็เหนื่อยแล้ว การเข้าเดินก็มาก็เหนื่อยแล้ว
เราเปลี่ยนสายมาเที่ยวน้ำตกบ้างแล้ว เบื่อสายคาเฟ่
ไม่ใช่หรอกกินแล้วมันอ้วนขึ้น พี่เนยมาถึงแล้วตกเลยเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นลำธารนะ
ก็น้ำตกลงมาตกจากตรงนั้นลงมาตรงนี้นะ โอ้ย
เฮ้ย ข้างในมันก็เย็นอยู่นะเนี่ย มึงบอกตรงนี้น้ำตกบอกไม่ใช่
เนี่ยเหนื่อยอะทำไมเดินมาไกล
เฮ้ยแต่ทาง ทางมันเดินง่ายอยู่นะ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นสะพาน เอ้ย บันได บันได ตรงนั้น
เฮ้ย ไม่อยากขึ้นไปเลย
แล้วใครมาเต้นแรปตรงนั้น เขามาเต้น beatbox ทำไม
บีบอยบีบอย
ทางเดินก็ประมาณนี้นะทุกคนแบบไม่ได้เดินยาก เราไม่ต้องแบบปีนเขาเขาทำทางเดินมาให้แล้วไม่เดินยากลื่นถลือทาไหลไปแผบไม่ ไม่ใช่มันเป็นน้ำตกสูงสูง เดี๋ยวเราต้องขึ้นทางนี้ไปนะ แต่ว่าทางมันก็ดูเหมือนลื่นเหมือนกันนะแบบมันชื้นเนาะ ก็ อาจจะต้องเดินระวังนิดนึง เราถึงน้ำตกแล้ว
ถึงแล้วทุกคน
มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะว่าเป็น
เออตรงนี้สวย
มันสวยนะ นี่ข้างหลังมันเป็นน้ำตกไง เจอฝรั่งเล่นน้ำอยู่ด้วย เดี๋ยวเราจะ ลองหามุมถ่ายรูปกันนะ ว่ามันจะได้สวยประมาณไหน เดี๋ยวลองดูกัน โอเคทุกคนเราก็ดูกันพอแล้วมากันได้นะทุกคนแบบมันก็เดินไม่ยากไงเดินมาประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรแล้วก็น้ำตกก็สวยอยู่นะจริงๆมีมุมถ่ายรูปเยอะนะแต่วันนี้คนเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ส่วนการเดินทางก็คือมาง่ายอยู่แล้วก็ไม่ลำบากเดินง่าย เพราะว่าถ้าลุงเดินมาได้ทุกคนก็เดินได้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปเลยเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่หนึ่งซึ่งเรามองว่าแบบมันน่ารักมากเลย
น่ารักเนาะ
เออไป
ไป
เดี๋ยวเราไปคาเฟ่
กลับบ้าน
ตอนนี้เราก็พอดีเมื่อกี้เราไปคาเฟ่แล้วมันปิดตอนนี้เราก็เลยมาที่ถนนถนนต้นยางนะ ถนนต้นยางตรงเชียงดาวอ่ะเราอยากให้ทุกคนดูว่ามันแบบมันก็สวยอยู่นะ เมื่อกี้เราลองถ่ายรูปสักนิดนึงแหละถ้าจะถ่ายรูปอ่ะพอเข้ามาใช่ไหมเจอต้นเนี้ยกับเนี่ยเจอเจอคู่เนี้ยแล้วก็ ที่จอดเนี่ย แต่จะถ่ายจากมุมเนี้ยคือมันจะสวยกว่ามากเลยเดี๋ยวเราจะลองถ่ายรูปกันนะถ้าใครจะมาถ่ายรูปนี่ระวังรถนะรถเยอะ เขามากันแรงด้วย โอเคทุกคนตอนนี้เราขยับมาหน่อยหนึ่งแล้วนะมันต้องเป็นคู่นี้แหละนะที่เขาที่เขาถ่ายดังๆใช่ปะมันต้องเป็นคู่นี้แหละ รถก็มาแรงมากเลย เดี๋ยวลองถ่ายใหม่ ต้องระวังรถเลยนะ รถมาแรงมาก
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights.
เอาไหมหรือไม่เอาหรือเอาอันเล็กไปแทน
ใช่อันนั้นเลย
เหมาะกับคนตัวเล็กอย่างพวกเรา
ค่ะเรียบร้อยค่ะคุณคะ
อ๋อตรงนี้คืออาหาร
ตรงที่เป็นส่วนสะพานอยู่ตรงไหน
อ่าอยู่ตรงตรงนี้ค่ะอยู่ตรงระหว่างห้ากับหกค่ะค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ลูกค้าเราจะมีจักรยานอยู่ตรงข้างอ่าห้องสมุดนะคะ ตรงห้องหนังสืออะค่ะ อันนั้นคุณลูกค้าสามารถเอามาปั่นแล้วก็จอดหน้าห้องได้เลยนะคะ ศาลาเพนติ้งจะอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อศาลาอยู่ตรงนี้
เรือคุณลูกค้าสามารถมาพายได้เลยนะคะ
อ๋อครับผม
กิจกรรมจะมีอยู่สองอย่างนะคะ ที่คุณลูกค้าต้องโทรหา butler ก่อนจะมียิงธนูกับ เอ ที วี นะคะ butler จะได้เซตอุปกรณ์ให้ ถ้าคุณลูกค้าพร้อมอยากขี่อยากยิงธนูคุณลูกค้าโทรหาพี่หญิงได้เลยนะคะ ได้
อ๋อได้ครับตรงนี้คือส่วนกลางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะส่วนกลางอันนี้เป็นอาหารเช้าตรงนี้เป็นอาหารเย็นค่ะค่ะ
Sometimes you're crashing
เดี๋ยวกระเป๋าพี่หนึ่งยกเองนะคะคุณลูกค้า
ได้ครับ
up and start from the ground. And I, I really wanna know, really wanna know.
โอเคทุกคนก็ตอนนี้เราก็มาที่พักกันแล้วนะ ที่พักของเราเนี่ยชื่อ It Beyond ถ้าอ่านชื่อผิดก็ แต่ว่าอ่านมาแล้วมันชื่อนี้แหละ เนี่ย It อ๋อ It Beyond It Beyond เชียงดาว อยู่ที่เชียงดาว จริงๆตอนแรกก่อนหน้านี้เราจะพาทุกคนไปคาเฟ่กล่องคาเฟ่เลยวันนี้เอาจริงแบบ
น้องเกิดเรื่องลี้ลับ
พลาด คาเฟ่แรกไปปิด คาเฟ่สองไปทางเข้าไม่ได้นะฮะ ก็เลยไม่ได้พาทุกคนไป ก็เลยเข้าที่พักเลยแล้วกันอะไรเงี้ย ที่พักที่เนี่ยมันเป็นที่พักโดมใช่ไหม เขาจะมีแค่สิบห้อง แต่ความพิเศษของที่เนี่ยเขาจะมี butcher ประจำห้องให้เราเลย ซึ่งแบบเขาจะคอยดูแล
บัตเลอร์
butcher มันคืออะไรอะเนื้อวัวนะไส้กรอก
หิวอะหิวข้าวอะ
เออ butler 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 ก็คือเป็นอ่าเขาจะมี butler ส่วนตัวให้เรา ดูแลเราทุกอย่างเลยใช่ป่ะ แล้วก็เออเราอยากได้อะไรเราก็บอกเขาได้เลย ราคาห้องพักเนี่ยก็คือราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาทใช่ป่ะ มีทั้งหมดอ่ะสิบห้อง แล้วก็ราคาเดียวเนี่ยตลอดทั้งปีเลย ไม่ว่าแบบจะเป็นช่วง high season low season ก็คือมาได้ราคานี้หมด แล้วก็ที่พักเนี่ยจะเป็นแบบไม้ไผ่โดมสิบหลังเป็นเหมือนกันหมดเลยนะ แล้วก็จะมีอ่างชากุซี่อยู่ข้างนอกให้เรา ซึ่งแบบเป็นวิวติดทะเลสาบแต่ละที่พักเนี่ยวิวก็จะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเขาก็จะตั้งเป็นตั้งเป็นครึ่งวงกลมอะเนาะ ซึ่งราคาแบบราคาเนี้ยก็คือจะได้ครบหมดเลยนะ ทั้ง butler ส่วนตัว อาหารเย็นอาหารเช้า แล้วก็มีไวน์แดงให้เราด้วยนะ ซึ่งเมื่อกี้เราเลือกไปแล้ว แล้วก็มีบับเบิ้ลสองซอง จะขนมแล้วก็เครื่องดื่มมันจะให้สี่ใช่ป่ะ เราเลือกมาได้สี่ ก็คือเราเลือกเป็นเครื่องดื่มมาหนึ่งแล้วก็มีขนมมาสาม แล้วก็เขาจะมีโซน free bar ตรงนั้นอ่ะก็คือเครื่องดื่มอ่ะเราสามารถสั่งได้ตลอดไม่อั้น แล้วก็ที่นี่จะมีกิจกรรมทั้งแบบยิงธนู มินิกอล์ฟพายเรือ ขับ เอ ที วี ปั่นจักรยาน มีห้องหนังสือให้เราด้วยนะ สามารถไปให้อาหารน้องแกะได้ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้อาจจะจะเป็นพรุ่งนี้แหละ เพราะว่าน้องแกะเปิด สิบโมง เดี๋ยวไปไปพรุ่งนี้แล้วกัน แต่ว่าพวกกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็คือเราสามารถแจ้งกับ butler เราได้เลย ว่าเราจะทำอะไรเงี้ยพูดตัวใหญ่จัง
โอ้ตัวโตมากเลยอะ
พี่พงษ์อันนี้พี่พงศักดิ์ครับผม
โอ้ชื่อไทยมากหน้าฝรั่งมากเว้ย
อัญชันชันอยู่ไหนลูก
โอ้นู่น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 ไปนู่น คนเลี้ยงแมวนู่น อยู่ที่ออฟฟิศเขาก็แมวติดเขาน่าดูเลย
เอ้ยมิวค่ะเอ็มเรียนมิวค่ะ
ว่าไงครับ ว่าไงครับเอาอะไรครับมันในตรงนี้ไม่มีอาหารเม็ดไม่มีอาหาร นู่นแมวเลียอยู่นู่นอันนขนมอยู่นู่น นี่ฮะ ทาสแมวที่แท้ทรูครับ หมามบอกว่าไม่อยากเลี้ยงแมว แต่ว่า เรียบร้อยไปแล้วครับแมวลุม แต่ว่าจริงๆที่พักที่นี่ก็คือสวยมากเลยนะ แต่ช่วงนี้แบบมันร้อนไงอืมมันแดดร้อนอ่ะเราก็เลยยังไม่ได้ ไปทำอะไร แต่ก็เก็บบรรยากาศให้ดูแล้วนิดหน่อย เดี๋ยวกะว่าจะเปลี่ยนชุดแล้วก็ออกไปถ่ายรูปกันที่เนี่ยบินโดรนได้แต่ว่าต้องแจ้งกับบัลเลอร์ก่อนเขาบอกว่าเขาเคยแจ้งว่ามันเคยมีปัญหาบางทีห้องอื่นเขาทำกิจกรรมอยู่อะไรเงี้ยแล้วเรา บินโดรนมันก็จะมีปัญหากัน ฮะเดี๋ยวรอให้แสงมันอ่อนโยนกว่าเรากับเรากว่านี้อีกนิดนึงแล้วกันแต่ว่าตรงนี้เห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวแบบ ใหญ่มากเลยนะทุกคนแบบ สวยมากอ่าอลังการตั้งแต่ทางเข้าแล้วอะแบบเป็นส่วนตัวมากอะ
เออจริง
เนาะ
ใช่
ถือว่าโอเคเลยนะ perfect เลยนะแล้วก็การดูแลดีมากเลย
เออแล้วก็เขาบอกว่าที่เนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นลูกค้าเก่าแล้วกลับมาพักใช่ปะมันจะได้ส่วนลดด้วย
เนาะ
ใช่ แบบเราเคยมาพักครั้งที่หนึ่งแล้วครั้งที่สองเรากลับมาเราจะได้ส่วนลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสองสามอะไรเงี้ยเราก็จะได้อยู่เรื่อยๆเออ
อ๋อ นี้ถ้ามาสักสิบรอบเราจะได้ เหลือหลักร้อยป่ะ
คือเขาก็ลดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่อย่างนั้นไม่ได้ลดสิบแล้วบวกอีกสิบบวกอีกสิบอย่างเงี้ยก็คือ
อ๋อ
ศูนย์พอดีเขาอะเขาอะ
<laughs>
เสียศูนย์
เออทุกคนเขาจะมีกระเป๋าให้ด้วยนะ
พร้อมให้ยืม
เออมีพ็อปให้เรายืมเป็นเป็นกระเป๋าเนี่ยถ้ามาสองคนก็ได้สองใบใช่ป่ะให้สองชิ้นอ่าแล้วก็มีรองเท้า
แล้วก็ รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะให้กลับบ้านอ๋อมีนั่นด้วยนี่
พวงกุญแจ
ที่ทำป้ายพวงกุญแจที่เนี่ยแบบพูดถึงถ้ามาพักอะถ้ามาเร็วก็น่าจะแบบทำกิจกรรมได้เยอะเดี๋ยวเราขอเวลาแต่งตัวแป๊บเดี๋ยวแวบไปถ่ายรูปไปเจอกัน แตกโป๊ะ ทุกคนอ่าตอนนี้ก็เช้าแล้ว เราตื่นเช้ามาประมาณหกโมงกว่าๆแต่แบบอยากให้ทุกคนได้ดูแบบบรรยากาศ ข้างหลังคือแบบหมอกเต็มเลยอะบรรยากาศดีมากเลยเมื่อเช้าเราไปเก็บบรรยากาศมานิดนึงแหละแต่แบบบรรยากาศดีมากอะมันหมอกทั้งนั้นเลย ดูสิเรานัดอาหารเช้าไว้เก้าโมงเดี๋ยวเราเรากินอาหารเช้าที่เดียวเลยดีกว่า ส่วนตอนนี้เราก็กำลังเปิดน้ำแล้วก็ใส่บับเบิ้ลไปแล้วแล้วดูน้องตีฟองตอนนี้ทางที่พักก็เอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟแล้วนะ น่ากินมากเลยแต่ละอย่าง เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดู อันนี้คือพอดีอะเราสั่งกันน้อย ทาง butler เขาก็เลยเอามาเสิร์ฟให้ที่ที่พักแต่แบบแต่ละอย่างก็คือแบบทำออกมาได้น่ากินมากนะ เราสั่งมาเป็นสปาเกตตี้ แล้วก็มีสลัด มีคอนเฟกต์นมสด เป็นโยเกิร์ตผลไม้ เราก็สั่งเป็นไข่ดาวกับออมเล็ต แล้วก็มีแฮมมา ทาง butler เขาบอกว่าถ้าไม่พอก็เพิ่มได้ แต่ว่าอาจจะเพิ่มได้แค่เป็นบางอย่างโอเคทุกคนอย่างที่บอกนะครับว่าที่เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมแบบเยอะมากเลย ก็จะยิงธนูขับ เอ ที วี หรือแบบพายเรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะให้มาเป็นเนี่ยให้เราไปวาด เดี๋ยวเรากำลังจะไปวาดวาดหน้าน้องหมีกัน ตรงที่เพ้นท์อ่ะมันจะอยู่อีกจุดหนึ่ง ซึ่งเราต้องเดินไป แต่ว่าไม่ไกลจากตรงที่เราพักเท่าไหร่ น้องน้องคนนั้นน่ะน้องคนนั้นน่ะน้องคนที่เดินเหมือนผู้ชายตรงนี้เหรอ ใช่นี่คือใช่ใช่ไหม รู้ใช่ไหมเพราะมันอยู่ติดริมแม่น้ำเลยเหรอ โอ้อย่างเฟี้ยว แล้วเวลามานั่งวาดน้องหมี น้องหมีเรา น้องหมีลุงเป็นยอมแพ้แล้วเฮ้
อะไร
นี่ไงยอมแพ้
เย่
ยอมแพ้เฮ่
เย่
ของเราเป็นหมีนอน เพราะว่าเรา เราชอบนอน
พอแล้วพอแค่นี้น่ารักแหละ น่ารักแหละพอ
A few moments later.
นี่น้องหมีเรา อันนี้น้องหมีของเรา หนังม่วง อันนี้น้องไถลลงจากเขาเอเวอเรสต์
อยู่เชียงดาวฮัลโหล
Three hundred and forty-six minutes later.
แล้วสีเขียวใช้ได้ไหม
ใช้ได้แต่มันไม่ค่อยดีอ่ะ ก็เลยมาทาสีม่วงหมดเลยนี่
เห็นมันใช้ได้ไหม
ไม่ค่อยดี
ไม่วาดเล็กๆยังไงเออไม่ดีสักอย่าง
อ๋อ
ไม่ทำแล้ว
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ดีไม่ดีเลย
เอาสีอะไรนะ สีน้ำเงินอ่ะ
เออ
สีน้ำเงินเนี่ย โชว์สิ โชว์ความมุนหน่อยดิ มีกระเป๋าหน้าด้วย
นี่มีมือด้วยนะ
ไปกันดีกว่า สิบเอ็ดโมงแล้วมึงหน่อยอ่า
นี่
อเมริกาโน่ครับ
เอาเป็นคั่วกลางเข้มหรือว่าคั่วอ่อน
คั่วกลางครับโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่ แอลลี่คาเฟ่แม่ปิง เป็นคาเฟ่แบบติดริมแม่น้ำปิงเลยนะทุกคน แล้วก็ข้างๆจะมีช้างอยู่ เขาเรียกเป็นอะไรนะ เชือกปะ เออ มีช้างอยู่
สองคน
แล้ว สองคน มีช้างอยู่สองคน แบบมันเป็นคาเฟ่แบบติดริมแม่น้ำอะ บรรยากาศดีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือถ้ามาทางเส้นจากจากเชียงดาวจะเข้าเชียงใหม่ มันจะเป็นทางผ่าน จะเข้าซอยมานิดนึง ทีนี้เราก็สั่งมาเป็นอเมริกาโน่ใช่ป่ะ แล้วก็อันนี้เป็นคาปูชิโน่ แล้วก็เราก็สั่งบราวนี่มาอีกหนึ่งชิ้น ก่อนกลับเราก็ขอแวะคาเฟ่ให้สมใจอยากสักที <laughs> มาทริปนี้ไม่ไม่ได้คาเฟ่เลย อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่นี่มีแบบเขาเลี้ยงเลี้ยงน้องแบบเยอะมาก น้องน้องหมาแบบเป็นหมาพันธุ์ด้วยนะ น่าจะเป็นดัชชุนเป็นอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าเขาไม่ได้อนุญาตให้เอาสัตว์เลี้ยงจากภายนอกเข้ามา คาเฟ่ที่นี่มีสองชั้นนะ ชั้นบนจะมีมุมถ่ายรูปแบบเห็นวิวแม่น้ำปิง เป็นไงบ้าง วันนี้เขาอุ่นร้อนมาแล้ว
อืม
นี่ทุกคนตรงนี้เขามีพับ ไว้ให้ถ่ายรูปด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายรูปเล่นกัน แต่ว่ามันก็จะร้อนๆนิดนึง โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน UncleKani เป็นร้านข้าวหน้าเนื้อ ชื่อดังของเชียงใหม่ครับร้านนี้เป็น list ในรายการที่มาเชียงใหม่ทุกครั้งแต่เราไม่เคยได้มาเลย ครั้งนี้มีโอกาสก็เลยมาอันนี้เราสั่งมาเป็นตัว signature ของที่ร้านอะตัวแนะนำก็เป็นข้าวหน้าเนื้อ
ไข่ดอง
แล้วก็เพิ่มไข่ดองด้วย แล้วเราก็สั่งเป็นสเต็กเนื้อ ribeye ออสเตรเลียส่วนน้ำเราก็สั่งมาเป็นชาพีช กับยูซุ coffee อันนี้ก็รอเวลาร้านอะมันไม่ได้ค่อยได้ใหญ่มากนะทุกคนแบบมันเป็นร้านแบบ เล็กๆมีโต๊ะ สี่ห้าตัวอะไรเงี้ยแล้วก็มีที่นั่งเป็นบาร์ก็เหมือนน่าจะเป็นเครื่องดื่มแบบค็อกเทลอะไรประมาณเนี้ย อาหารเรามาแล้วนะทุกคนนี่สเต็ก ส่วนอันนี้เป็นกาแฟยูซุ สเต็กเนื้อ อืม อร่อยเลยอะ อืม
อืม
อืมเนื้อนุ่มมากอะสเต็กก็อร่อย
ใช่ใช่
ข้าวหน้าเนื้อเนอะข้าวหน้าเนื้อ มันเป็นข้าวผัดกระเทียม แล้วมันก็จะหอม
หรือเป็นข้าวญี่ปุ่นอ่ะ
อืมมันเป็นข้าวญี่ปุ่นแล้วเขาเอาไปผัดกระเทียม กลิ่นมันก็จะหอมอะไรเงี้ย สเต็กอะถ้าคนชอบแบบ เนื้อประมาณไหนอะก็สั่งเขาได้เลยนะ อันนี้จะเป็นแบบ เนื้อมันน่าจะเป็นแบบ medium medium rare ป่ะ ที่เขาเรียก
มีเดียมมั้ง
อืมเนื้อมันก็จะฉ่ำๆแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นเนื้อของ ข้าวหน้าเนื้อเนาะ ข้าวหน้าอร่อย โอเคทุกคนจบกันไปแล้วนะกับคลิปเชียงใหม่สองวันหนึ่งคืนของพวกเราหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็น่าจะมีประโยชน์กับคนที่ติดตามพวกเราหรือแบบคนที่อยากไปทางเชียงใหม่ทางเชียงดาวอะไรเงี้ยถ้ายังไงเราฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปไหนอีกก็ฝากทุกคนติดตามด้วยบ๊ายบาย